สวยสมบูรณ์มากครับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่องค์นี้ครับ แต่เสียทีผ่านการล้างมานะครับ ก็เรียกว่าไปกรอพระมา ล้างเอาคราบลักออกเสียดาย พระองค์นี้เขาบอกว่าก่อนที่จะล้างเนี่ย เจ้าของเดิมบอกว่าปิดทองมาทั้งองค์เลย เขาเลยอยากจะเห็นเนื้อพระครับ ไม่น่าเลยครับ ดูสิ ไปล้างมาซะเอี่ยมเลยครับเลยเสียราคานะครับเนี่ย ดูด้านหลังสิครับ รอยล้างรอยขูด ดู ตามจริงแล้วพระองค์นี้เนี่ย อยู่ในสีทองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลงรักปิดทองเนี่ย คงสวยน่าดูครับ แต่ดูครับด้านหลัง รอย เขาเรียกรอยรูปลายเข็มนะครับ นี่แหละรูฟองอากาศครับ รอยยุบรอยย่นรอยหนอนด้นรอยปูไต่ครบครับดู มวลสารเม็ดเทาขาวดำแดง อย่างนี้ครับ พระองค์เล็กๆนะครับ เนี่ยก็ยังมีคราบที่เขาล้างลักออกไม่หมดครับ ยังดำๆอยู่นี่ฮะเนี่ยขอบข้างของพระสมเด็จวัดระฆัง แต่พระสมสมเด็จวัดระฆังองค์นี้สมบูรณ์ครับ เนื้อปูนเปลือกหอยเผาเนี่ยจะกดออกมาแล้วจะสวยงามครับ พระจะคงทนอยู่ได้หลายเป็นหลายร้อยปีพันปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปูนเปลือกหอยนี่จะแกร่งครับ ยิ่งมาผสมกับน้ำอ้อยกล้วยน้ำว้าเนี่ยน้ำมันตังอิ้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดทุ่ง แล้วก็ผงอิทธิเจปัทมังนะครับ ตีนิสิงเหอย่างเงี้ยครับนี่เก่านะครับ พระองค์นี้เก่านะ ดูขอบข้างสิครับ เก่าโดยธรรมชาติแต่เสียดายเจ้าของเดิมไปล้างมาซะ ล้างซะหมดจดเลยครับ เสียดาย เสียดายความเก่าพระ นี่ครับ องค์นี้ก็เลยจบกันไปที่ราคาหกหลักปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ขึ้นเจ็ดหลัก เสียดายคราบความเก่าครับ ถ้าท่านใดมีพระนะครับ อย่าไปล้างนะครับ ถ้าล้างแล้วเสียดายพระครับ เก็บคราบความเก่าไว้ครับ ยิ่งเก่ายิ่งดีครับ เราจะได้ดูประวัติความเป็นมาของเนื้อหา ความเป็นมาของพระนะฮะ การถนอมพระในยุคก่อนด้วย ว่าเขา ลงรักปิดทองลงชาติเนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะองค์นี้เสียดายครับเสียดาย แต่ก็ได้ได้ดูเนื้อพระแบบชัดๆครับ ชัดเจนเลย ขอบพระคุณผู้ที่นำมาให้เช่าบูชาครับผม มนใหม่ยินดีรับใช้ครับ